ส่วนกรณีต่อไปนี้ก็เป็นข้อพิพาทเรื่องที่ดินนะครับ แต่ว่าเป็นความสงสัยของชาวบ้านกว่า 30 คน ว่าทำไมที่ดินที่พวกเขาได้รับมรดกมาจากบรรพบุรุษเนื้อที่หลายร้อยไร่ ในตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังจู่ๆก็มีเอกชนไปออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ของพวกเขาได้นะครับ และตอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นบ่อกุ้งไปซะแล้ว คุณสนธยาแก้วขำไปลงพื้นที่เพื่อที่จะติดตามเรื่องนี้อย่างรอบด้านครับ
พื้นที่ตำบลเกาะลิบงไม่มีการประกาศพื้นที่เดิน
เห็นไหม
เอกสารภบท
สำรวจออกโฉนด
5ซึ่งเป็นหลักฐานการเสียภาษีบำรุงท้องที่ สภาพเก่าหลายสิบปี เป็นหลักฐานที่นายหมาดดาเระหวังดี ชาวบ้านสวยบาตูหมู่ที่ 8 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง นำมาแสดงเพื่อยืนยันว่าที่ดิน 28 ไร่ ซึ่งได้รับการตกทอดมาจากบรรพบุรุษนั้น ได้ครอบครองทำกินมาอย่างยาวนาน ทั้งการขอทุนทำสวนยางถึง2รอบเป็นเวลากว่า 30 ปี และล่าสุดได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่มาทำสวนปาล์ม
วันนี้ขึ้นมาถึงเรา
แต่แล้วที่ดินกลับถูกกลุ่มทุนออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินทำกินทั้งหมด จึงได้ต่อสู้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบแก้ปัญหามานานหลายปี แต่เรื่องกลับไม่มีความคืบหน้า
นั่นแหละเดือดร้อนเดี๋ยวก็มาครอบปนันเลยแหละซึ่งรอยออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้แต่ก็ออกได้ถึงก็จะไหมนี่ก็ออกเอกสารสิทธิ์แล้วเลยนี่สามกาวมันนี่ตีแป้นสีนี่ผมคิดว่านะ เห็นก็ทำแป้นสีปนี้ ซึ่งพอเราที่ออก บางที่ออกไม่ได้เลย
เอกชนซึ่งเป็นผู้ครอบครองเอกสารนส3กจำนวน 12 แปลง เนื้อที่กว่า 400 ไร่ ในพื้นที่หมู่ 8 และหมู่ที่ 3 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง ซึ่งชาวบ้านอ้างว่าได้ออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินทำกินของชาวบ้าน 27 ราย เนื้อที่กว่า 240 ไร่ ได้แปลสภาพที่ดิน ซึ่งอยู่ใกล้เคียงชุมชนเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง ส่วนอีกด้านซึ่งอยู่ติดป่าชายเลนในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงพบว่ามีการไถปรับพื้นที่ป่าชายเลน ซึ่งเมื่อมีการตรวจสอบ เอกชนผู้ครอบครองที่ดินรายปัจจุบัน ก็ได้ว่างเว้นการทำประโยชน์ ทิ้งร้างบ่อเลี้ยงกุ้งหลายบ่อ โดยผู้นำชุมชนเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ เร่งแก้ปัญหาให้กับลูกบ้าน
ขับไล่ชาวบ้าน ที่ว่ามีสวนยางสวนปาล์มอยู่ พอชาวบ้านไม่ยอมเขาก็เอาเอกสารมากางดู ก็ปรากฏว่าเอกสารน3กของเขาไปทับที่ทำกินของชาวบ้าน ตั้งสวนยางและสวนปาล์มที่อยู่อาศัยครับ ชาวบ้านเลยเกิดการร้องเรียน ที่อำเภอ
ซึ่งทางเขตเองเนี่ยถ้าว่ารู้
ทางด้านผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร
การออก นอกสภาพนะครับรับรองได้ว่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
ของตรงเองเนี่ย
5 ซึ่งลงพื้นที่พบชาวบ้านผู้เดือดร้อนรับปากว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง โดยขอให้ชาวบ้านนำหลักฐานการครอบครองเช่นสค1มาแสดงตนกับเจ้าหน้าที่
ไม่เกี่ยวข้องในคิดเลยที่บริษัท ก็ระเบียบ
เพื่อเริ่มต้นตรวจสอบใหม่อีกครั้ง
ข้อ ไม่การ
ซึ่งหลังจากนี้จะประสานหน่วยงานที่มีอำนาจในการเรียกตรวจสอบเอกสารจากกรมที่ดินเข้ามาทำงานด้วย เพื่อตรวจสอบสารระบบที่ดิน ซึ่งมีปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์ทับซ้อนที่ดินทำกินของชาวบ้านใหม่ทั้งสาระบบ
อยู่ใต้ตัวมันจะไป กวนนั่นบัวอำลาใต้เบียร์ตามพวกนี้พอน้ำปั๊บมันใต้
ผู้ที่มาออกก็เป็นคนคนเดียวกันนะครับมาออกทั้ง 12 แปลงนะครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็จะ พอได้เอกสารหลักฐานหรือว่าพยานบุคคลนะครับซึ่งเป็นทายาทของผู้ครอบครองสก.1เนี่ยมานำชี้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับก็จะทราบนะครับว่าที่มาที่ไปของสก.1เนี่ยชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายครับนี่ก็คือจะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องทำการตรวจสอบต่อไปครับ
ผมตกงานในบริษัท
ทั้งนี้เมื่อปี 2557 นายอำเภอกันตังในขณะนั้นได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
กฎหมายเมืองไทย เป็นบทต่อให้ แต่กับผมไปตามไปนู่นไว้แล้วเลย
แต่เรื่องกลับเงียบหงายไม่มีความคืบหน้า สำหรับที่ดินนส.3 กจำนวน 12 แปลง เนื้อที่ 447 ไร่ ในตำบลเกาะลิบง ซึ่งทับซ้อนกับที่ดินทำกินของชาวบ้านนั้น เป็นเอกสารสิทธิที่ดิน ซึ่งรัฐได้ออกให้กับเอกชนเพียงรายเดียว คือนายการุณผลสิริเมื่อปี 2532 ซึ่งการออกเอกสารสิทธิ์นส.3 กดังกล่าว นั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับการออกเอกสารสิทธิ์นส.3 กให้กับนายการุณผลสิริจำนวน 11 แปลง เนื้อที่รวมกว่า 600 ไร่ ในพื้นที่ตำบลวังวนอำเภอกันตัง ซึ่งมีการทับซ้อนที่ดินทำกินของชาวบ้านเช่นกัน นำไปสู่การตรวจพิสูจน์สิทธิการถือครอง จนกระทั่งอธิบดีกรมที่ดิน ได้มีคำสั่งเพิกถอนนส.3 ก ออกจากสารระบบที่ดินจำนวน 7 แปลง หลังตรวจสอบพบว่าเป็นการออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน
เก็บมาเลยทั้ง